ตอนนี้ก็มาดูอาการแม่ดอกรักนะครับ ก็เราก็ผูกป่าประจำนะครับ แล้วก็จะเอาน้องกลับนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ผูกไกลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อยู่ติดกับศาลพ่อปู่นะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็ให้ตาแก้โซ่นะครับ เอาไปกินน้ำครับ ตอนนี้ก็มีพี่เลี้ยงนะครับ พี่เลี้ยงชบาแก้วครับ ท่านก็เคยจับแม่ดอกรักนะครับ แม่ดอกรักก็ไม่ทำอะไรแกนะครับ คือเหมือนรู้ใจกันครับ ตอนนี้ท่านก็แก้โซ่อยู่นะครับ
ลุงคะ
ขึ้นข้างครัวไหม
ขึ้นข้างพุ่นบ่
ให้พี่
ลุง
ท่านเคยเลี้ยงนะครับ
ลุง ลุง ลุง
ตอนนี้ก็พี่เลี้ยงก็ขึ้นแล้วนะครับ
เออ
ครับ ตอนนี้ก็จะเอาไปกินน้ำนะครับ ดูอาการก็น้ำตาก็ยังไหลอยู่นะครับ ดูไกลๆ นะครับ ครับ ครับ ดูภาพจิตใจแล้วนะครับ ก็อยากขอขอบพระคุณ FC ที่ส่งคะแนนให้ ได้สร้างบ้านให้น้องนะครับ ผมไม่รู้จะเป็นการตอบแทนพระคุณของท่านอย่างไรนะครับ ถ้าไม่มีน้องชบาแก้วกับแม่ดอกรัก ผมคงไม่มีวันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณครับ ทุกคะแนนนะครับ ที่ส่งคะแนนมาให้นะครับ ครับ
เอานี่
ตอนนี้ก็ให้พี่เลี้ยงขี่นะครับ ไม่กินน้ำแล้ว ปิดกล้องหน่อยลุง ครับ ตอนนี้ก็ให้พี่ขี่นะครับ ท่านก็เคยจับประจำนะครับ
เฮ้ย
อาการก็ยังพะวงอยู่นะครับ ยังเดินหาอยู่นะครับ ที่ครับ ตอนนี้ก็ลงมากินนะครับ วันนี้พี่คิมขี่นะครับ อาการต้องเป็นตัวล่อนะครับ ให้น้องกินก่อนนะครับ อาการก็เริ่ม ดีขึ้นอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ก็ได้คุยกันแล้วนะครับ กับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เลี้ยงเราจะไปซื้อให้อีก กล้วยให้อีก
ครับขอบคุณครับ
นะครับ
ที่เป็น กำลังใจให้ครับ
นี่อย่าให้แม่เรา ส่งให้เลยเด้อ
ตอนนี้ก็เข้าผูกนะครับ อาการก็ไม่ค่อย รุนแรงเท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อเช้าอยาก จะรู้สึกว่าเหมือน มีลูกมาใกล้นะครับ เมื่อเช้าครับออกไปข้างนอกครับเพราะว่าตรงนี้เราต้องทำความสะอาด ทุกเช้านะครับ เราก็จะมีตัวสองอยู่ข้างนอกครับ ครับก็เหมือน ร้องอยู่สองทีครับเพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้ถือโทรศัพท์นะครับ ก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ทุกท่านส่งคะแนนมาให้สร้างเรือนแม่ดอกรักนะครับ